สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งการแต่งหน้าสำหรับคนผิวคล้ำ บ่คล้ำธรรมดาค่ะ ผิวดำเลยล่ะค่ะ หน้าสดๆเป็นแบบนี้แหละค่ะ ตอนนี้ลงรองพื้นนะคะก็สีขาวขึ้นมาจักนิดนึง เลือกรองพื้นให้เข้ากับผิวนะคะ เป็นอันว่าใช้ได้ ได้น้องสาวหล่านะคะ นบบิวตี้มาซอยแต่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการแต่งหน้าสำหรับเพิ่นนะคะ เจนบบิวตี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดอันดับแรกก็ลงรองพื้นนะคะ
แต่งหน้าสิไปเป็นพิธีกรค่ะ
ตรงกับผิวนะคะ แล้วก็ใส่แป้งไป
พิธีกรมือใหม่กับ
นะคะทั้งแป้งฝุ่น
ช่างมือใหม่
แล้วก็แป้งเค้กนะคะ
เนื่องจาก
ยี่ห้อก็ราคาบ่แพงนะคะถูกๆนะคะ
บ่ได้ออกงานจักเทื่อค่ะพี่น้อง เป็นแบบนี้มาจักปีแล้ว
แพงหลายก็บ่คุ้มนะคะ
เป็นแบบนี้มาจักปีแล้ว
เพราะว่าเราไปเป็นพิธีกรยามกลางเว็นนะคะ
2 ปี 2ปีแบบงดเลยติ
ก็สิอยู่ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ
เลื่อนแล้วเลื่อนอีก
แต่เจเรามีวิธีการนะคะ
บ่ตื่นเนาะ
อัดแป้งให้อยู่ได้ฮอด
แม่นติ
6 โมงแลงเลยค่ะ ล้างแทบบ่ออกนะคะ เพราะว่า
จำบ่ได้ล่ะค่ะ อันใดสิตายหม้องใดค่ะพี่น้อง
ประสบการณ์ที่สอนมานะคะ เพิ่นก็มีประสบการณ์หลาย
เบิ่งทรงนางคือ อั่นมือใหม่แหมค่ะ
นะคะ การลงรองพื้น การเกลี่ยแป้งตบแป้งนะคะ
นี่ช่างมือหนึ่งเลยค่ะนี่ อำเภอโนนดินแดง
ทั้งการฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ เพื่อให้หน้าติดคงทนนะคะ บ่ว่าสิเป็นการลงขอบตา การลงคิ้วนะคะ การไฮไลท์จุดที่ควรเน้นนะคะ จุดที่สำคัญสำคัญค่ะ นี่ค่ะ ภาพที่ออกมาหลังจากแต่งเกือบเสร็จแล้ว อันนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอชมได้บ่ค่ะ เป็นพิธีกรตั้งแต่เช้าไปจนแลง อันนี้หนาช่วงบ่ายค่ะ อันนี้เสร็จงานแล้วนะคะ แป้งก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ